สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ สำหรับการ ฝน saddle เป็น EP 2 นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยที่ผมใช้ วัสดุเทียมเป็น new bone ในคลิปแรกนะครับ แล้วมันก็บางไป มันทำให้ภาคไฟฟ้าเนี่ยไม่ทำงานนะครับ ผมก็เลยใช้พลาสติกที่มีขนาดความหนาเนี่ยพอดีมาฝนนะฮะ ภาคไฟฟ้าก็ทำงานปกติ แต่มันก็เป็นพลาสติกนะฮะที่ ซื้อตามท้องตลาดราคาประมาณ 20 บาทนะครับ มันก็ ผมก็เลยสั่ง เป็น saddle ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ผมสั่งมาจากในเว็บไซต์นะฮะแล้วก็ เป็นวัสดุที่เป็นกระดูกสัตว์นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่มีความหนาพอดีนะครับสำหรับ กีตาร์ Taylor โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ตัวนี้มาลองฝน แล้วก็ลองใส่ใหม่ดูนะครับ แล้วก็พร้อมกับเปลี่ยนสายด้วยสายเดิมเนี่ยมันจะเป็น Elixir 1152 นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์ 10 47 นะครับ เพื่อให้เล็กลงแล้วก็เล่นได้ ง่ายขึ้นไม่เจ็บนิ้วนะครับ แล้วก็จะมาตั้งคอตั้ง touching อะไรใหม่หมดเลยนะครับ ดูอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นเหมือนกับคลิปแรกนะครับ ที่จำเป็นที่ใช้พวกกระดาษทรายพวกปากกานะครับนะตัวขันสายนะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยที่เขาบอกเป็นกระดูกสัตว์ แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็นของ Taylor โดยเฉพาะ ซึ่งเขาบอกว่า ตัวหลัง saddle เนี่ยองศามันจะได้กับกีตาร์ Taylor นะครับ สำหรับพลาสติกที่เป็น standard ทั่วไปที่ผมใส่เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าสายหนึ่งมันต่ำไปถ้าเทียบกับสาย6นะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยเวลาเราต้องเกี่ยวสายหนึ่งเนี่ย มันไม่ค่อยถนัดมือนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองฝนกระดูกดูนะครับ แล้วก็มาลองใส่ดู เปลี่ยนสายพร้อมนะครับ ตั้ง action ตั้ง touching ใหม่ทั้งหมด ดูว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมก็มีประสบการณ์จากคลิปแรกมาแล้วครับ คลิปนี้ก็น่าจะฝนได้ชำนาญแล้วก็ไวขึ้น เดี๋ยวมาลองดูกันครับ เดี๋ยวผมจะแกะ saddle ตัวที่ผมฝนแล้วเนี่ยออกมานะครับ ตอนนี้ที่ผมวัดได้นะครับสาย 6 นะครับ จะอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับ แล้วก็สาย1เนี่ยจะอยู่ที่ 2 มิลนะครับ แต่ผมจะเอาลงอีก ผมจะเอาสาย 1 ให้ได้สัก 1.75 นะครับ แล้วก็สาย 6 ให้ได้สัก 2.25 ก็คือ ผมต้องฝนตัว saddle ให้ต่ำกว่าตัวเดิมเนี่ยลงไปอีกสักครึ่งมิลนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องถอดสายตัวนี้ ใช้คัปโป้นะครับคาดไป เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานครับ ครับผมฝน saddle ตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับที่เป็นกระดูกสัตว์นะครับ อันนี้คือตัวเดิมที่ผมถอดมาจากกีตาร์ นะที่มากับกีตาร์ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่ผมฝนใหม่นะฮะ ก็จะต่ำ ลงมากว่ากันประมาณ 1 มิลครึ่ง นะ อันนี้เทียบให้ดูนะครับความสูง อันนี้อันเดิมนะครับอันนี้ที่ผมฝนนะครับ ที่ผมฝนเนี่ยก็ฝนทั้งด้านความสูงนะครับแล้วก็ความหนา มันเกินช่องของ saddle ไป นิดหนึ่งก็ต้องค่อยๆฝนนะครับแล้วก็ใส่ให้พอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนตัว ผมลองแล้วนะครับกับสายเดิม ก็ อยู่ที่ 1.7 มิลนะครับสำหรับสาย1นะ แล้วก็สาย6เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.25 ตามเป้านะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายเป็นเบอร์ 10 นะครับแล้วก็มาทดลองเสียงกันครับ ครับหลังจากที่ผม เปลี่ยน saddle ฝนใหม่ตัวกระดูกเปลี่ยนสายใหม่เปลี่ยนอะไรฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงภาคไฟฟ้ากันบ้างนะครับ ครับมาฟัง ภาคไฟฟ้านะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันมีปัญหาที่ว่าตัว saddle เนี่ยมันบางไป พอกีตาร์ Taylor เนี่ยตัวรับสัญญาณเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังนะไม่ใช่เป็นแบบ piezo ที่เป็นสายเป็นเส้นนะเพราะมันไม่แตะเนี่ยมันก็ไม่ทำงานนะหรือว่าถ้ามันแตะไม่สนิทมันก็จะทำให้คุณภาพมันด้อยลงไปนะทีนี้เรามาดูกันครับว่าตัวที่เป็นกระดูกเนี่ยที่ผมฝนให้มันพอดีเป๊ะเลยเนี่ยเสียงมันจะภาคไฟฟ้าจะเป็นยังไงนะครับ ครับก็ออกมา เต็มนะครับเสียงเต็มทั้งเบสทั้งสาย1สาย2สาย3มาครบหมดนะครับ เราทำเองได้นะครับหรือว่า เราไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปจ้างช่างหรือไปทำอะไรทั้งหมดที่ผมกล้าที่จะเอากีตาร์ ตัวโปรดของผมนะครับตัว Taylor ตัวเนี้ย เดิมทีเขาก็บอกว่า saddle เนี่ยของ Taylor เนี่ยอย่าไปแตะอย่าไปยุ่งมันนะเดี๋ยวมันจะมีผลกับภาคไฟฟ้า แล้วก็ถ้าเราฝนไม่ได้ขนาดทำให้เสียงมัน drop ลงอะไรลงเนี่ยนะ เราก็กลัวเราก็เลยไม่กล้าทำนะครับ แต่ว่าถ้าได้ลองทำดูสักครั้งสองครั้งนะครับเริ่มต้นจากวัสดุที่ถูกๆก่อนก็ได้เราถอดอันเดิมเก็บไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆทำไปมันก็จะมีความชำนาญขึ้นมานะครับแล้วก็กล้าที่จะทำกล้าที่จะแต่งมันเพื่อที่ให้มันเข้ากับตัวเรามากที่สุดนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ